สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อใช้งาน MOSFET Trigger Switch หรือ Switch MOSFET ตัวโมดูล MOSFET ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนสวิตช์แต่ต่างกับตัว Relay ก็คือสามารถรับสัญญาณที่เป็น PWM ได้ ซึ่งสัญญาณ PWM เนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้ในการหรี่หลอดไฟหรือว่าหรี่ความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ ตัว terminal ของตัวสวิตช์ MOSFET ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วย terminal ไฟเข้าสอง terminal แล้วก็ terminal สำหรับต่อไปยังอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้งานอีกสอง terminal นะครับ แล้วก็มี terminal สำหรับการจ่ายไฟควบคุมอีกสอง terminal ในส่วนของความสามารถในการรับแรงดันไฟฟ้าขาเข้าเนี่ยก็จะสามารถรับได้ตั้งแต่ ห้าถึงสามสิบหก โวลต์ไฟเข้า แล้วก็ไฟออกก็ตั้งแต่ ห้าถึงสามสิบหก โวลต์เช่นกันนะครับ ส่วนกระแสที่สามารถใช้งานได้ก็อยู่ที่ สิบห้า แอมป์ ต่อไปเป็นในส่วนของแรงดันไฟที่ใช้ในการควบคุมก็จะอยู่ที่ สามจุดสาม ถึง ยี่สิบ โวลต์นะครับ ในส่วนของแรงดันที่ใช้ควบคุมสวิตช์ตัวนี้ ส่วนถ้าเกิดเป็นในส่วนของสัญญาณที่เป็น PWM เนี่ย ตัวสวิตช์ MOSFET ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อใช้งานกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองต่อใช้งานเข้ากับหลอดไฟนะครับ หลอดนี้ดูว่าตัวสวิตช์ MOSFET ตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ แล้วก็มีการต่อใช้งานยังไง ไปดูกันครับ ผมจะทำการต่อหลอดไฟเข้ากับตัว terminal ขาออกก่อน สีแดงผมแทนด้วยเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนสีดำเป็นขั้วลบ หลังจากที่ผมต่อหลอดไฟเข้ากับตัวสวิตช์ MOSFET เรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมก็จะต่อสายไฟนะครับ เข้าไปยังแหล่งจ่ายไฟ สายสีแดงต่อไปยังขั้วบวกนะครับ สายสีดำต่อไปยังขั้วลบ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อตัวสวิตช์ MOSFET เข้ากับแหล่งจ่ายไฟเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อโหลดที่เป็นหลอดไฟเนี่ยเข้ากับตัวโมดูลสวิตช์เรียบร้อยแล้ว แต่ตัวโมดูลสวิตช์เนี่ยจะยังไม่ทำงาน ต่อไปเราก็จะมาต่อตัวสัญญาณไฟที่จะมาสั่งให้ตัวสวิตช์ MOSFET ตัวนี้ทำงาน ด้านขวาจะเป็นขั้วลบ ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟขั้วลบ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวสัญญาณสวิตช์ผมก็จะต่อเข้ากับสวิตช์นะครับ ส่วนสายอีกเส้นหนึ่งของสวิตช์ตรงนี้ผมก็จะไปต่อเข้ากับขั้วบวก ตอนนี้ผมก็ต่อวงจรเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะมาทดลองกดสวิตช์ว่าหลอดไฟหลอดนี้จะทำงานหรือเปล่า ตัวสวิตช์ตัวนี้จะปล่อยสัญญาณขั้วบวกนะครับ มายังตัว MOSFET สวิตช์ผมจะลองกดนะครับ พอผมกดไฟก็จะติดขึ้นนะครับ ถ้าผมปล่อยไฟก็จะดับ ผมจะกดอีกครั้งนะครับ ผมจะปล่อยมือนะครับ ต่อไปจะลองกดเร็วๆนะครับ จะเห็นว่าการทำงานของ MOSFET เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวโมดูลที่เป็นโมดูล delay ตัวโมดูล MOSFET เนี่ยจะสามารถทำงานได้เร็วกว่า แล้วก็มีเสียงที่เงียบกว่า จะไม่มีเสียงแต๊กๆเหมือนโมดูล delay นะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยตัวโมดูล MOSFET เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้สวิตช์ตัวใหญ่ๆก็ได้ สวิตช์ตัวเล็กๆเนี่ยก็จะสามารถควบคุมตัวโมดูลสวิตช์นี้ได้ ส่วนการนำเอาสวิตช์ MOSFET ตัวนี้ไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบ เช่น การหรี่ความเร็วรอบพัดลมที่เป็นพัดลม ดี ซี เช่นพัดลม สิบสอง โวลต์ หรือทำการหรี่หลอดไฟ แอล อี ดี และปรับความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ ตัวสวิตช์ MOSFET ตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้เช่นกัน หรือเพื่อนๆท่านใดนะครับ จะนำเอาไปต่อร่วมกับไมโครคอนโทรลเลอร์พวก Arduino หรือว่าในส่วนของการใช้งานที่เป็น พี แอล ซี ตัวนี้ก็สามารถต่อใช้งานร่วมด้วยกันได้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อใช้งาน MOSFET Trigger Switch หรือ Switch MOSFET นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ